สวัสดีค่ะ <laughs> มื้อนี้มาโผล่อยู่โซเลนทูนา <laughs> ค่ะมาสต็อกโฮล์มมื้อวานนี้มาเอาอั่นสิมาแพ็กเต็นท์แพ็กเอ่อรถบ้านลากกลับสุนสวรรค์ค่ะ <laughs> ก็มาฮอดมื้อวานนี่ล่ะ อืมมื้อก่อนนี่อยู่สุนสวรรค์มื้อนี้โผล่อยู่สต็อกโฮล์มค่ะ อยู่โซเลนทูนา <laughs> ค่ะ แต่ว่าก่อนสิกลับ โอ๊ย ก่อนสิกลับสิไปกินเลี้ยงก่อนเนาะมื้อนี้สิไปกินเลี้ยง อยู่บ้าน เอ่อ ป้าของยายนีเนาะค่ะหนูนาสวีเดน เพิ่นเชิญไปกินเลี้ยง เพิ่นเลี้ยงต้อนรับหมู่พวกเพิ่นนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยเชิญไป ไปเป็นหมู่กันประมาณนี้ล่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ อันเว้าเรื่องเลขเนาะ เพราะงวดนี้ข้อยซื้อ เอ่อ หกหนึ่งหนึ่งมักหลาย หกหนึ่งหนึ่ง แล้วก็เลข เอ่อ ดอกเห็ดมันออกอยู่ในกระถางว่านอยู่ในอยู่ในอพาร์ตเมนต์ข้อย อั่นข้อยนับได้สิบห้าดอกค่ะข้อยก็เลยซื้อไว้อยู่ แล้วก็หกหนึ่งหนึ่งเลขสามตัวข้อยกลับเอาเนาะ กลับสองตัวพร้อม แล้วก็เลขหนึ่งแปดอยู่ในกลุ่มกับเลขฝันของเลขหนึ่งหนึ่งนั่นล่ะค่ะข้อยก็ซื้อกันลื่นซื่อ <laughs> ซื้อกันลื่นค่ะ แล้วก็มีมื้อเช้านี้ข้อยเห็นอันข้อยลืมไปว่าอยู่ขอนแก่นค่ะ ปีนี้ค่ะ จังหวัดขอนแก่นเพิ่นมีบวงสรวง รำบวงสรวงอยู่จังหวัดขอนแก่นแหม เอ่อ ครั้งที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะข้อยก็บ่พลาดค่ะอันนี้ข้อยก็ซื้อกันลื่นไว้คือกัน เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเคยออกค่ะ เลขที่เพิ่นไปรำบวงสรวงนะคะ มันสิออกไอ้ มันเคยออกอยู่ค่ะ ค่ะ แล้วปีนี้เพิ่นสิรำซุปีเนาะ ปีนี้มันเป็นครั้งที่สองร้อยยี่สิบเอ็ด เลขสวยมากข้อยซื้อไว้ซุปีค่ะ บางปีมันก็ออกนะคะเนาะ แต่ว่าปีนี้พอสองสองหนึ่งนี่ถือว่าเลขสวยมากนะคะ แล้วมันก็ตรงกับห้องเช่าหมายเลขห้องเช่าข้อย เพราะหยัง เพราะเห็ดมันออกอยู่ในอั่นอพาร์ตเมนต์ข้อย อยู่ในกระถางว่าน ว่านไอ้อิหยังน้อเพิ่นเอิ้นข้อยลืมชื่อ ที่มันเป็นใบเรียวๆนะคะ ต้นเขียวๆอะ เอออิหยังน้อว่านเงินทองไหลมาเทมาอิหยังนะข้อยลืมชื่อมัน <laughs> ข้อยปลูกมาแต่ข้อยปลูก ข้อยปลูก ปีนี้บ่ ฮะ ปีนี้รึแม่นอยู่ดอก รึ รึปีที่แล้ว ช่วงเดือนธันวาบ่ ข้อยซื้อมาเลี้ยงเนาะ แล้วข้อยเลี้ยงต้นอันเนี้ยอยู่ อยู่เมืองไทยข้อยก็เลี้ยงเดะ แต่บ่เคยมีเห็ดออกอยู่ในกระถางจักเที่ย เห็ดดอกขาวขาว ดอกน้อยน้อยคล้ายคล้ายเห็ดปวก คล้ายคล้ายเห็ดปวกไก่นาบ้านเราแหม แต่หั้นสิดอกน้อยกว่า แต่มันเป็นเห็ดไตเบี้ยแหละ แต่มันออกเป็นกลุ่มเลยค่ะ ข้อยบ่เคย บ่เคยเลี้ยงอันนี้แล้วเห็ดออกในกระถาง แล้วมันอยู่ในบ้านพร้อม แล้วอั่นห้องอพาร์ตเมนต์ข้อยน่ะหมายเลขหนึ่งศูนย์สอง เอ๊ย หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง พอดีมันก็ตรงกับเลขบวงสรวง ครั้งที่สองร้อยยี่สิบเอ็ด ข้อยว่าเลขงามที่สุดเลยค่ะ ข้อยก็ซื้อไว้อยู่ เนาะค่ะเนาะ นี่แหละงวดนี้ข้อยซื้อส่ำนี้ล่ะค่ะ <laughs> แต่ว่างวดนี้ข้อยรู้สึกว่าข้อยสิซื้อหลายอยู่ งวดที่แล้วข้อยซื้อแค่สามตัว แต่ว่ากลับเอา กลับเป็นสองตัวพร้อมเนาะ ค่ะ งวดนี้สามตัวก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ หกหนึ่งหนึ่ง กลับเอาเนาะ กลับเป็นสองตัวพร้อม ใจข้อยข้อยก็อยากให้มันออกหกหนึ่งหนึ่งล่ะค่ะ หนึ่งหนึ่งจั่งซี้ เนาะ งวดนี้ อั่น สองหนึ่งหนึ่งก็สวยค่ะ ถ้าออกก็ดีคือกัน ข้อยก็ซื้อไว้อยู่ <laughs> เนาะค่ะเนาะ <laughs> จ้า งวดนี้ข้อยก็ซื้อส่ำนี้ล่ะ ถ้าผู้ใดอยากรู้เนาะ ข้อยก็บอกแล้วเด้อ แต่ว่าถ้าบ่ออกอย่ามาเตะแข้วข้อยเด้อ <laughs> ถ้าเลขบ่ออกอย่ามาเตะแข้วข้อยเด้อ <laughs> เออ อั่น กว่าข้อยสิมีโชคเพราะหยัง เพราะว่ามันสิใกล้วันเกิดข้อยซื่อดอก <laughs> ข้อยก็เลยถูกเลขติดกันมาสามงวดแล้วเนาะ เว้นงวดเดียวค่ะ ข้อยถูกติดกันมาสามงวดแล้ว เออ สามงวดเนาะ แต่ว่าอั่น มันมีอยู่งวดหนึ่ง มันบ่ถูกค่ะ มันเว้นงวดเดียว แต่ว่างวดนี้ข้อยก็บ่รู้ดอกนะว่ามันสิออกตัวใดเนาะ เราก็คาดหวังกันไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> ความหวังของ ของคนจนก็ ก็มีอยู่ส่ำนี้ล่ะค่ะ แต่ข้อยก็บ่เล่นหลายนะ ข้อยก็ซื้อ ข้อยก็ซื้อแค่ร้อยคูณร้อย ซื้อส่ำนี้หนึ่ง ข้อยบ่ซื้อหลาย เพราะว่ามันคาดหวังอิหยัง สิไปรวยกับเลขกับเบอร์บ่ได้ เอาแค่มา เอาแค่ได้มาซื้อขนมซื้อ อิหยังซี้นะ แบบได้ทำบุญ ค่ะ ได้ทำบุญก่อนวันเกิดค่ะ ข้อยถูก ข้อยถูกงวดใดข้อยก็ทำบุญ ข้อยก็บริจาค เป็น เอ่อ ช่วยเหลือเด็กน้อยจั่งซี้นะ ก็คือเราได้มาเราก็ทยอยทำบุญนำ เพราะมันใกล้วันเกิดค่ะ <laughs> เดือนหน้าก็วันเกิดข้อยเนาะค่ะ วันที่สี่ ข้อยก็เลย เออ ถ้าถูกงวดนี้ข้อยก็สิ เอ่อ ถ้าข้อยถูกงวดนี้นะ ข้อยก็สิโอนไปเป็นค่ากับข้าวของเด็กน้อยนักเรียนอยู่โรงเรียนบ้านเกิดเจ้าของค่ะ อันนี้คือข้อยความตั้งใจไว้เนาะ ถ้าข้อยถูกงวดนี้นะ ข้อยสิก็สิให้เป็นค่าอาหารกลางวันเด็กน้อย อยู่โรงเรียนบ้านคำแขบ้านข้อยเองค่ะ อันนี้คือ อันนี้คือเว้าไว้เนาะค่ะเนาะ คิดไว้ ถ้าถูกนะ ค่ะ ถ้าบ่ถูกก็งวดต่อไปเราก็ได้กลับ เรากลับไปบ้านเราก็จั่งไปเฮ็ดก็ได้ซี้นะ แต่ว่าขอให้ถูกงวดนี้ค่ะ สิได้ทำบุญวันเกิดพร้อมซี้นะ <laughs> ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย